ด่านตรวจคนเข้าเมืองโหมฮั่นของจีนระบุครับว่านับตั้งแต่ทางรถไฟจีนลาวเปิดให้บริการโดยสารระหว่างประเทศจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาทางรถไฟได้ให้บริการขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดนจาก ยี่สิบแปด ประเทศรวมแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนในเวลา หนึ่ง เดือนโดยมีรถไฟวิ่งผ่านด่านแห่งนี้ทั้งหมด หกสิบ ขบวนแม้ว่าตำบลหมู่ฮั่นจะตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของแคว้นปกครองตนเอง สิบสอง ปันนา กลุ่มชาติพันธุ์ไทยมณฑลอิ๋วหนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและมีอากาศร้อนจัดมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแต่เมื่อเดินทางเข้าสู่อาคารผู้โดยสารของทางรถไฟจีนลาวก็จะรู้สึกเย็นสบายในทันทีครับขณะที่บริการและก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้บริการในหลายๆชาติเช่นคนลาวแล้วก็คนไทยด่านตรวจคนเข้าเมืองหมู่ฮั่นเผยครับว่าในเดือนแรกของการเปิดให้บริการรถไฟค่าโดยสารข้ามพรมแดนระหว่างจีนและก็ลาวมีผู้โดยสารเข้าใช้บริการ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบ คนแบ่งเป็นผู้เดินทางขาเข้า เจ็ดพันยี่สิบสี่ คนและขาออก หกพันสองร้อยแปดสิบหก คนโดยจำนวนผู้โดยสารขาเข้านั้นมากกว่าขาออกอยู่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้านเจ้าหน้าที่หัวหน้างานประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองหมู่ฮั่นเปิดเผยครับว่าผู้โดยสารขาเข้าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เดินทางมาจากจีนเพื่อท่องเที่ยวศึกษาต่อหรือเข้าไปดูงานและในบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเป็นจำนวนมากด่านตรวจคนเข้าเมืองหมู่ฮั่นพยายามปรับปรุงบริการพิธีการศุลกากรอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ขั้นตอนต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและราบรื่นโดยเพิ่มการสื่อสารกับบริษัทนำเที่ยวเตรียมความพร้อมตรวจตราคณะทัวร์เข้าแล้วก็ออกล่วงหน้าตลอดจนจัดเจ้าหน้าที่พิเศษเพื่อแนะนำและช่วยดูแลนักท่องเที่ยวที่สูงอายุ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว